ในที่สุดผมก็ทำทีมผ่านทริเวียชั้น B7 แบบ auto ได้แล้วนะครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Heroes War นะครับก็สำหรับทีมที่ผมทำผมเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วในที่สุดผมก็สามารถที่จะผ่านเจ้าทริเวียหรือว่าโหมดการล่าค่าหัวในชั้นที่ 7 ได้ ชั้นที่ 7 เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ เพราะว่าชั้นที่ 7 เนี่ยจะเป็นชั้นที่บอสเริ่ม drop พวกอุปกรณ์ที่มีระดับ 5 ดาวขึ้นไป ซึ่งเกมนี้ระดับของอุปกรณ์เนี่ย 5 ดาวเนี่ยเป็นระดับสูงสุดณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดเผยทีมที่ผมใช้กันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างมีตัวบางตัวที่จะเป็นตัวเปด้วยแหละระดับหนึ่งแต่ผมก็คิดว่าจะพยายามจับประเด็นสำคัญมาให้ทุกๆสายได้ดูกันนะครับ สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับทหารรับจ้างตัวที่ผมใช้ในทีมนี้นะครับก็จะประกอบด้วยดังนี้นะก็จะมีในการที่เราจะจัดการกับเจ้าทรีเวียได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ 1 เราต้องมีตัวแท้งสำคัญตัวแท้งสำคัญตัวนี้นะครับนั่นก็คือไอออนนั่นเองไอออนตัวนี้มันเป็นตัวที่มันมี skill ในการที่จะสามารถรับ damage ได้ตามจำนวนครั้งด้วย ซึ่งอันนี้จะช่วยทำให้เจ้าไอออนเนี่ยเป็นตัวแทงที่ดีมาก 1 ตัวเลยนะครับก็อุปกรณ์ที่ผมใช้กับไอออนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมใช้เป็น เนี่ยเห็นว่าจะเป็นแบบเป็นอาวุธที่เป็นสายดาบนะก็นี่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะเปิดเผย rune ทั้งหมดนะฮะเป็น def เปอร์เซ็นต์นะครับเป็น def dip HP เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อันนี้เป็น def เปอร์เซ็นต์ก็จะค่อนข้างเป็นสายที่แทงมากระดับหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่หน้าที่หลักของไอออนคือการตีจำนวนหลายๆฮิตก็คือเป็นการทำลายเกราะของบอสนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะที่เป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเจ้านี่เลยนะครับ สายฟรีก็มีได้ทุกคนนะครับนั่นคือโจเซฟินนั่นเองนะครับโจเซฟินเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบ heal ได้ก็น่าจะดุดันมากทีเดียว ก็คือสามารถได้ทั้ง heal ชาร์จท่าโจมตีปกติ 3 ฮิตก็สามารถเอาไว้สลายเกราะของบอสได้เช่นกันนะครับและก็ นอกจากนี้นะครับก็คือมันเป็นตัวที่มันเอาไว้แบบช่วยทีมแหละก็คือมันมีท่า heal เนี่ยมีท่าทั้งเกราะทั้ง heal นะครับผมเนี่ย nano particle เนี่ยท่านี้ก็ให้เกราะกับทีมนะครับตาม max HP นะครับ Magnetic Bomb อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เพิ่มการคุ้มกันให้ทีมนะครับอันนี้เป็นท่า heal นะ nano particle เนี่ยนะครับแล้วก็มีท่า ultimate ที่ยิงปาเซรั่มก็คือว่าเอาวิ ฟื้นเลือดให้กับเพื่อนในทีมที่ HP น้อยสุดนะครับก็เซตที่ผมใช้ก็เป็นเนี่ยเป็นเซตทรหดหมดเลยนะครับแล้วก็เอาช่องนี้เอาช่องที่2เนี่ยนะครับที่เป็นถุงมือเนี่ยเป็น speed เอาไว้นะครับก็แล้วก็ใส่ HP ให้เต็ม max มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับสังเกตดูจาก stat ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น บวก 12ซะส่วนมากมีบวก 15 บ้างเป็นบางส่วนนะครับ HP ของโจซาฟินก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวประมาณสัก 12,000 ถือว่าพอใช้ได้แล้วกันต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีเจ้าน้องเอมี่นะครับเจ้าเอมี่ที่เป็น ranger เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้โจมตีได้หลายๆฮิตเหมือนกันนะครับเอมี่จะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้ท่า Killer Mine เนี่ยท่านี้จะเป็นท่าที่เอาไว้ทำให้มันเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ใช้ไม่ค่อย work ในด่านตอนที่เจอกับบอสแล้วกันบอสท่านี้มันฝังระเบิดเสร็จแล้วอ่ะมันจะไม่นับฮิตการโจมตีนะครับก็ต้องบอกกันว่าเนี่ยคือเอมี่ผมก็ใช้ประมาณนี้มีการ SR ด้วยนะครับของเอมี่นะก็ตัวอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นตั้งแต่บวก 11บวก10 ขึ้นไปนะครับก็เน้นเป็น attack percent นะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็น crit rate นะครับแล้วก็ เป็นเซตทำลายล้างนะครับกับอะไรก็ได้อีก 2 อันนะครับเท้าทรหดก็พยายามเพิ่ม attack ให้เอมี่ให้ได้มากที่สุดนะครับ crit rate เกมนี้ผมคิดว่า crit rate ก็ค่อนข้างสำคัญในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นตัวที่เกมนี้เริ่มต้นมาคือ stat ของ crit damage เนี่ยเกมนี้มันเริ่มต้นมาเยอะละคือมัน1 150%คือเยอะกว่า summoners war แล้วด้วยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวของสายเปย์อีก 2 ตัวที่ผมใช้ละนั่นคือ Trevor Trevor ก็คือโจมตีได้ในหลายๆฮิตด้วยมันเป็น multi hit อยู่แล้วท่าของมันก็ตีหลายๆฮิตได้นะครับก็ใช้เซตเป็น ทำลายล้างนะครับผมแล้วก็คู่กับจู่โจมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็น attack percent นะครับผมแล้วก็ crit rate นะครับ อันนี้เป็นแล้วก็ attack percent เป็นจู่โจมอันนี้น่าจะเพิ่มได้อีกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ใช้นะครับโรสแมรี่นะฮะโรสแมรี่นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างดีมากเพราะว่า มันสามารถที่จะโจมตีได้ในระยะไกลนะครับสามารถที่จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องด้วยและที่สำคัญคือท่านี้ฮะวิปทอจูนเนี่ยฮะท่านี้คือถ้าเกิดว่าเวลาที่โรสแมรี่มันยิงเข้าไปด้วยท่าหนึ่งเนี่ย2ครั้งใช่ไหมมันก็จะได้ ความบ้าระห่ำเนี่ย1หน่วยถ้ามันได้2หน่วยเนี่ยแล้วมันใช้ท่าเอาแส้ฟาดเนี่ยมันสามารถตีได้มากสุดถึง15ฮิตเลยทีเดียวนะครับซึ่งสามารถที่จะทำลายเกราะของบอสได้อย่างง่ายดายมากทีเดียวนะครับก็ผมก็ใช้อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ Attack นะครับ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ Def เปอร์เซ็นต์ Def เฉยๆนะครับอันนี้เป็น Crit Rate อีกแล้วเห็นไหมแล้วก็ HP แล้วก็เป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับก็ส่วน stat พื้นฐานเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่าเนี่ยเป็นอัพเท่าไหร่ก็พยายามอัพให้ได้ประมาณสักแบบระดับ B ขึ้นไปนะครับในหลายตัวอ่ะเนี่ยของโจซาปินผมก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะฮะของเอมี่ก็ C ล้วน <laughs> ยังไม่ได้อัพอะไรเยอะเลยนะครับเทรเวอร์ก็ damage หนักหน่อยๆนะครับก็อีกตัวหนึ่งก็คือเห็นไหมไอออนผมก็ยังไม่ได้อัดหนักมากเท่าไหร่นะครับก็ทุกตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น stat level 42 คือบวก1เข้าไปหมดทุกตัวแล้วนะฮะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดในการ SSR ก็ย่อยการ SSR ออกไปแล้วก็ซื้อเพชรม่วงมาแล้วก็เอามาซื้อไอ้พวกไอ้เจ้าพวกตาเลื่อนยศอะนะครับวิธีการ เลื่อนขั้นก็คือเนี่ยฮะ เนี่ย กดที่ Super Boost ฮะแล้วมันจะใช้ไอ้เจ้าตาเนี่ยนะฮะเจ้าแก่น dealer เนี่ยนะฮะเจ้าแก่นในแต่ละสายแล้วก็เพชรอีก ในปริมาณ 1,900 เพชรสลับบวก0เป็นบวก1นะครับก็ เป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็การที่บวก stat ไปแต่เงินเนิ่นๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราผ่านเกมได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันในการใช้งานทีมนี้นะ เนี่ยผมก็จะกด auto ไปเลยนะครับในชั้นที่7นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้ตอนที่บุกเข้าไปนะครับสำหรับ wave แรกก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับทีนี้ต้องบอกว่าผมใช้แล้วโอกาสผ่านประมาณสัก ใน 10 รอบเนี่ยผ่านประมาณสัก 8-9 รอบเลยทีเดียว ก็จะยังมีโอกาสในบางครั้งบ้างที่อาจจะแบบเอ๊ะเดินพลาดหรือว่าโดนบอสตี critical ตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็คิดว่าคงจะสามารถปรับปรุงทีมให้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สำหรับชั้น B7 เนี่ยมันจะ drop อุปกรณ์ 5 ดาวนะครับก็เป็นสิ่งที่เราคาดหมายไว้ จากที่ผมลองมาเนี่ยผมเห็น 5 ดาวสีฟ้าแล้วด้วยนะซึ่งสีฟ้ามันก็ผมว่ามันก็ดีพอแล้วนะครับสำหรับการที่จะเอาไปลุยในคอนเทนต์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Arena PVP อย่างเงี้ยนะครับก็ชั้น 7 เลยเป็นชั้นที่สำคัญมากเลยล่ะ โอ้โหโดนแบบใส่พิษเข้ามาเต็มเหนียวไปหมดนะฮะแต่ไม่เป็นไรชั้น 1 เราก็สบายๆ mini boss นี่แหละเป็นตัวสำคัญเลยเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่นะครับ พึบแถวหลังเนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะค่อนข้างเปราะนะครับ ลาก่อนดอกไม้เรียบร้อยนะฮะลูกสมุนทริเวียโดนเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไอ้เจ้าเนี่ยฮะตัว mini boss เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากนะครับเริ่มมาเนี่ยเห็นไหมมันจะตีเจ้าตัวไอออนก่อนเพราะว่าเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้ามันตัวแรกแล้วก็ตีตัวเดียวด้วยนะครับ นี่เทเวอร์ตามเข้าไปฮะฟันไม่โดนด้วย3ครั้งโอเคมา ปึ๊บใส่เกราะให้ทีมเห็นไหมฮะเกราะคุ้มกันก็แรงมากทีเดียว เทเวอร์ตามไปฟันต่อฮะ นี่ crit rate ได้เยอะมันก็จะตีได้ค่อนข้างรัวนะครับนี่ดึงมาอีกปุ๊บโรสแมรี่เรียบร้อยนะครับพอขึ้น wave ใหม่มาเนี่ยเห็นไหมพอเทเวอร์ใกล้ตายเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวโจซาฟินจะวิ่งเข้ามาช่วย heal เลยนะครับ นี่ heal ให้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ แล้วพร้อมจะมี ulti ที่ ช่วยเพิ่มเลือดให้ทีมกับตัวที่ใกล้ตายด้วยนะครับ นี่โดนลากไป2ตัวไม่เป็นไรเพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันนะฮะ แต่สิ่งที่น่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเอมี่เนี่ยบางครั้งมันไปยิงระเบิดใส่ไอ้เจ้าคนที่ติดลากเนี่ยนะฮะมันก็จะน่ารำคาญนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับก็โดยรวมเอมี่ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ดีเพราะว่าถ้า ultimate ของเธอเนี่ยสามารถยิงได้ต่อเนื่องหลายๆนัดมากๆนะครับ อู้ไอออนรอไปเนี่ยไอออนตายไม่เป็นไรไปลุยต่อนะฮะ เหลืออยู่เกินครึ่งแล้วขอแค่มีโรสแมรี่กับเทเวอร์เหลืออยู่ก็จะสามารถที่จะสลายเกราะบอสได้ละนะครับนี่บอสก็จะเปิดเกราะใน turn ต่อไป ชึบใส่เกราะไปก่อน นี่ฮะเกราะตรงนี้แหละฮะต้องใช้จำนวนฮิตที่มากระดับหนึ่งนะครับ นี่อันนี้เทเวอร์ก็ตี5ฮิตเกราะสลายไปละเหลือเลือดอีก 20,000 สบายมากนะครับ ตีฟาดเข้าไปอีกทีหนึ่งปึ๊บปึ๊บมาเทเวอร์ฟัน โหโดนลากมาก่อนก็ไม่เป็นไรครับรักษารากก่อน รักษารากเหมือนฟันเลยนะรักษารากนะฮะเรียบร้อยมา ถอนรากถอนโคนโดดฟันชัวชัวชัว ยิงเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม เราจะได้เพชรมาด้วย 15 นะครับ ก็เป็นที่ที่เอาไว้ฟาร์มเพชรได้ดีอีกที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราได้อันเนี้ย100 ครั้งเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลืมบอกไปนั่นก็คือ ในตัวทหารรับจ้างเนี่ยการ์ดที่ผมใช้ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ดีเนี่ยคือการ์ดนี้นะครับ Specimen Wanted Poster นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหาย 15% ให้กับศัตรูในโหมดล่าค่าหัว มันก็จะทำให้เทเวอร์เนี่ยมันฟันได้แบบรุนแรงมากด้วยนะครับ เป็นการ์ดหนึ่งที่ใช้ได้ดีสำหรับการฟาร์มเลยทีเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวลองไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อดูกันว่าทีมนี้มันใช้ได้ work มากแค่ไหนนะครับ มาเลยจงยิงพิษมาที่เรานะฮะยิงพิษมาที่เราได้เลยนะครับ เราก็ไม่ค่อยกังวลอะไรเท่าไหร่นะฮะ มาเลยเพื่อน ขอหนักๆนะไอออนบอกขอหนักๆนะฮะ เนี่ยแล้วการที่เราเอาโรสแมรี่ไว้มุมล่างเนี่ยโรสแมรี่มันจะวิ่งเข้าไปยิงทั้งไอ้เจ้าตัวพวกตัว ranger ด้านหลังได้ด้วยนะครับ ก็มีประโยชน์ในระดับนึงเลยทีเดียว ชึบฮิว พึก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  วางระเบิดเสร็จเรียบร้อยนะระเบิดพร้อมทำงานนะครับ นี่เอาไส้ฟาดเข้าไปปึ้งเรียบร้อย ปึกปึกปึกเดี๋ยวเราจะไปเจอกับรองบอสอะเจ้าตัว mini boss เนี่ยแหละฮะเป็นตัวที่แบบอันตรายมากนะครับ ตอนระวังเวลามัน crit เนี่ยมัน crit แรงมัน crit เป็นหมื่นเลยนะไอ้เจ้าตัวเนี้ย มาถึงปุ๊บ heal โรสแมรี่ก่อนนะครับ โดน stun ไปหนึ่ง หายมึนงงละวางระเบิดต่อฮะ มีเทเวอร์กระโดดฟัน ปึ๊บโรสแมรี่ดึงต่อไหม ไม่ยอมดึงนะฮะใส่เกราะไว้ก่อน นี่แหละฮะแรงพอสมควรเลยทีเดียวคือถ้าโดน crit เนี่ยผมเคยเห็นบอสมัน crit เทเวอร์ผมมา 11,000 เทเวอร์ผมตายเลย โอ้โห มีฟันอากาศกันด้วยนะฮะก็เป็นจุดบอดในของ formation นี้แล้วกันเวลาที่เอมี่มันยิงแล้ว push back ศัตรูออกไปเนี่ยบางครั้งเทเวอร์วิ่งตามฟันไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่แหละ จบ turn โรสแมรี่เอาแส้ตีนะครับ ปึ๊บติดไป2ช่วยกันเพื่อน คนไทยต้องช่วยกันนะฮะมา heal กลับขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ยังดูดีอยู่ฮะเทเวอร์ออกมาจากล่างปุ๊บโดดฟันเลยเห็นไหมด้วยการ์ดPosted Specimen นะครับก็ทำให้ damage ของมันเพิ่มขึ้น 15% แล้วมันก็จะส่งผลกับการโจมตีโดยทั่วไปของเทเวอร์ด้วยนะครับเทเวอร์ตายแน่เลยอันนี้ เหลืออีก 30,000 น่าจะไหวแหละนะครับดูจากทรงละ ยังเหลือไอออนอยู่นะครับ เนี่ยบอสจะเริ่มเปิดเกาะแล้วนะครับจาก turn นี้เป็นต้นไป เนี่ยพอเปิดเกาะแล้วเนี่ยโรสแมรี่เนี่ยพอมันมีค่าบ้าระห่ำอยู่2เนี่ยนะฮะมันก็สามารถเอาแส้ฟันแล้วก็ทะลุเกาะไปได้เลยเดี๋ยวดูนะฮะ อ้าว เอมี่ยิงอัดก่อนแต่ไม่เป็นไรอ่ะเอาแส้ฟันไปเลยนี่ฮะจะตีก็ไป15ฮิตนี่แหละฮะ15ฮิตนี่ก็ถือว่าแรงพอควรตีต่างว่าฮิตละ500นะครับ15ฮิตก็ประมาณสัก 7,500 ก็ถือว่าเยอะเอาการอยู่นะฮะ ปึ้งยิงเฉยๆก็แรงละ ไอออนอัดเข้าไป เนี่ยแหละครับไอออนนี่เป็นตัวที่ดีมากเลยนะผมว่านะใช้ใน arena ก็ดีนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยแต่ว่าตัวประเด็นสำคัญคือมันต้องใช้ไอ้ท่าคลื่นฮาโดมันอะถ้ามันใช้ท่าคลื่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้โล่ที่ดูดซับ damage ได้3ครั้งพอมันได้โล่ที่มันดูดซับ damage ได้3ครั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ damage มันเพิ่มขึ้น 30% ด้วยนะครับถ้าเป็นการ SSR ติดเข้ามานะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมที่ผมใช้ผ่านนะครับในโหมดล่าค่าหัวทรีเวียด่านที่7นะครับก็จะฟาร์มอุปกรณ์5ดาวต่อไปเรื่อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะครับสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย